โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวตำนานนะครับผม เบเบโตนะคนนี้เวลตันไม่เยอะนะเวลตันแค่ เก้าสิบเอ็ด เท่านั้นในตำแหน่งหน้าต่ำนะถ้ายืนหน้าเป้าก็ แปดสิบแปด ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ เอาจริงยืนหน้าเป้าก็ได้นะนะฮะ เบเบโตคนนี้เรามาดูค่าพลังกันนะฮะ ก็ก็ถือว่าไม่ได้โหดเท่าสักเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ตำนานน่ะจะเล่นเข้ามือนะ ไม่รู้ทำไมนะครับผมโอเคทางเกมรุก แปดห้า บอลตรง เก้าสอง เลี้ยงบอล เก้าสิบ เล่นมากับตัว เก้าสิบ สองสั้น แปดสี่ นะฮะ สองสั้น แปดสี่ เท่านั้น ถือว่าไม่เยอะ จบสกอร์ แปดเก้า ลูก ความโค้ง แปดเจ็ด นะฮะ แล้วก็เอ่อมี speed แปดสี่ speed ต้น แปดห้า แล้วก็พลังการยิง แปดแปด กระโดด แปดห้า balance แปดแปด stamina แปดหก นะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ไม่เยอะ ไม่เยอะเลยนะครับผม ค่อนข้างน้อยนะฮะ โอเค มี skill หมุนตัวเดบอลข้ามหัว Scott move นะ มี skill ยิงไกลด้วยนะ ยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอลแล้วก็เล่นบอลจังหวะเดียว สไตล์ก็จะเป็นพวกที่แบบอ่าวิ่งอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับผม ในกรอบ สิบแปด หลานะ ก็คือพวกยืนหน้าห้อยก็คือแบบแบบห้อยอ่ะนะครับผมนะคอยวิ่งกดดันเอ่อกดดันเกมรับนะวิ่งฉกบอลมาจากกองหลังนะเบเบโต้คนนี้น่าจะเข้ามือนะตำนานส่วนใหญ่เล่นง่ายนะตำนานส่วนใหญ่จะเล่นง่ายโอเค จับลงเล่น open challenge นะ open challenge เบเบโต้สามารถเปิดได้ในบล็อกดอนะครับโอเคลุยฮะไปโอเคผมมาเกมแรก สำหรับเบเบโต้
Well, we have the most perfect day for you.
นะฮะ เบเบโต
A warm hello in every sense of the word.
้ ตำนาน ที่ถือว่าค่าพลังไม่เยอะ
The sun is out and football has
เ ป็นตำแหน่งหน้าต่ำนะแต่จับยืน หน้าเป้า ก็ได้
a special place on this most idyllic of days.
นะฮะ โอเค มา มา
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
เบเบโต้เกมแรกนะ ครับผมถือว่าไม่โหดนะดูจากค่าพลังแล้ว
and it means so very, very much.
ไม่โหดนะ ครับผมแต่มีอาการ lag นิด หน่อยนะ
The scene could not be more beautiful.
แต่ส่วนใหญ่ตำนานเนี่ยจะเข้ามือกัน เกือบทุกคนเลยว่ะเล่นค่อนข้างง่าย
Pitch looks terrific. The players are ready to get started,
นะมา เบเบโต้ได้ บอลล็อกบน
and we cannot wait for the contest to find out.
มา มี lag นะฮะมี lag นิดนึง มาที่เอ็มบัปเป้ครับผม
Mbappe.
ฝากเบเบโต้ฮะแล้วก็ฝากโอ้โหค่อนข้างดีบัปเป้ยก
Bebeto.
ไม่ถึงนะฮะแหมสองสั้นก็ถือว่าไม่แย่นะครับ
A heavy challenge.
ผม
Challenge, but well within the laws.
ถือว่าไม่แย่นะฮะ เดลิกครับผมแทงมาที่เบเบโต้
His ground there. It is a tough, full contact contest.
โอ้โหเดลิกแทงไม่สวยเท่าไหร่ลูกนี้นะฮะ
Well, you could see he was eager to get a shot away, but there was too much flesh and bone in his path.
เบเบโต้ค่อน ข้างวิ่งได้แบบลายที่ดีแล้วแต่เดลิก สองสั้นลูกนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะมาที่เปเป้เหมือน
No change to the score, nil nil it remains.
เดิมแล้วก็ฝากเบเบโต้เบเบโต้แทงไปไม่ถึงนะยังได้บอลอยู่ได้บอลอยู่แทงมาเบ
Looking to force his way through.
เบโต้โอ้โหหลุดอย่างน
This could spell...
ี้ ยิงเรียบร้อยดีครับผมโอ้โหยิงได้ด้วยนะฮะแหม
He's had a shot!
Well, I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on.
แหมคู่ นี้ทำได้ดีนะครับ ผม นะเอ็มบัปเป้แล้วก็
Yeah, he was on.
อ่าเบเบโต้นะฮะมาหนึ่งนะครับผมเฮ้ยไม่ธรรมดานะผมอย่างที่เคยบอกไว้ฮะ ตำนานค่อนข้างที่จะเล่นง่ายกันทุกคนถึงค่าพลังจะไม่เยอะก็เถอะ
Deadlock broken. It's one nil. Well, just listen to the reaction. I think you can hear the...
นะ
And that has added a whole new complexion to the game.
ทีมบัป เป้ครับผมถึงเบเบโต้ฮะ ส่งไม่ดีลูกนี้ นะต้องหาคู่ใหม่วะต้อง
Well, they just couldn't have responded any better, Peter.
ให้ยืนคู่กับโรนลโดมั้งเนี่ย
Yeah, there's the...
ทีมบัปเป้ครับผมฝากเบเบโต้เหมือนเดิมมาโอ้โหชิงสวยงามลูกนี้
Gerrard plays it forward.
ฮะ
He's picked him out.
ยังไงยิงน่าจะเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหนะสองสั้นไม่ได้แย่นะสองสั้นไม่ได้
He's Mbappe! It's in! Into the lead once more.
แย่เลยค่อนข้างโอเคนะโอเค แอสซิสต์ไปหนึ่งยิงหนึ่งสำหรับเกมนี้นะฮะมามาที่เบเบโต้ครับผมฝากเอ็มบัปเป้ไปแทงไป
Bebeto. Bebeto. Kimmich.
คิมมิกมาฝั่งนู้น ยังได้อยู่แทงมาเอ็มบัปเป้ก่อนนะทันด้วยนะครับผม
He's got the ball, he's got the space.
ทันแล้วก็ ปาดมาอย่างนี้ยิงโอ้โหติดเซฟอะ เอาจ่อๆไปโอ้โหไม่เข้าอีกโหโกค่อนข้างเซฟเลยว่ะเนี่ย มาที่เอ็มบัปเป้ครับผม
Mbappe.
ฝากแล้วก็ยกไปเลยลูกนี้หลุดไหม
To stroke it through.
ถึง ก่อนยิงเลยละกันเรียบร้อยครับผมโอ้โหมาแล้ว
To take it Shapes to shoot!
โหไม่แย่เลยนะเอาจริงค่าพลังแค่เก้าสิบเอ็ด
It's in! All too easy.
นะนี่จับ ยืนโอ้โหควาย
They are in danger of disappearing out of sight.
ไปดิ อุ้มลูกไปดิอุ้มลูกไปดิโอ้โห นะฮะมาเป็นชุดวะโอ เคครับผมนะยิงสองแอสซิสต์หนึ่งนะโหไม่แย่เลยนะดูจะค่าพลังเนี่ยไม่เยอะก็จริงนะ
Like he's done it over and over. Brings the first half to a close. Well, it's hard to say whether a two-goal advantage under these circumstances is decisive or not, but
ค่าพลังไม่เยอะก็จริงแต่ พอจับลงสนามเนี่ย โหโหดนะนะหาช่อง ดีค วามเร็วอาจจะไม่ได้ เร็วมากแต่วิ่งแซง
so far,
ได้อะ
I haven't really seen enough to indicate that the opposition can come out in the second half
นะวิ่งแซงได้แล้วก็ยิงเนี่ยค่อนข้างคมเหมือนกัน นะโอ้โหตำนานที่บอก
and improve to that degree.
เลยก็คือเล่น ง่าย นะเหมือนตำนานมันจะโหดนะ จริง
It has been a goalless half.
ตำนานอ่ะเล่น ง่ายกันทุกคนเลยเอาจริง นะ
It's three one.
นะทุกคนจริงๆมาเราไปลุยกันในเกมครึ่งหลังของเกมแรกนะฮะไปโอเค เกมครึ่งหลัง นะฮะ
The start of the second half.
ยิงไปสองเม็ดแล้วก็แอสซิสต์อีกหนึ่งสำหรับเบเบโต้นะโหดเลยแหละคนนี้มาเทเจราร์ดนะ ฝากเบเบโต้
It's Bebeto.
แล้วก็แทงมาฝั่งนี้โอ้โหแทงบอลค่อนข้างสวยเหมือนกันนะในบางจังหวะนะมาเดวี่เดวี่เปิดได้ไหม
Davis.
เปิดมาเอ็มบัปเป้ ยิงไม่ได้ก็กลับมาก่อนนะมาที่โด โด มาที่คิมมิก
Kimmich.
คิมมิกมาเบเบโต้ตักซ้อนมาฝั่งนี้เจอราร์ด
Bebeto. Gerrard.
แทงไป
Timely intervention.
จะได้ยิงอยู่แล้วนะแม่ไม่หลุดไม่หลุดมา ที่เจราร์ดฮะ
Contest to keep an eye on.
ไปที่คริสเตียโน ฝากเอ็มบัปเป้ ไปมาเบเบโต้ฮะ
Mbappe.
เบเบโต้
It's Bebeto.
ฝากแล้วก็เอาไปคือลูกนี้มุมอย่างนี้โอ้โหลองปั่น
Bebeto. And Bebeto!
ปั่นจับสบายนะฮะอาจจะไม่ค่อย ฉีกมุมสักเท่าไหร่ถ้าเรื่องปั่นโค้งนะ
Oh, that's a fine save!
แต่มุมดีนะนะ
Well, what can I say? Truly, Cristiano Ronaldo.
ที่เบเบโต้ อีกครั้งฝากฝั่งนู้นไปครับผม
Mbappe.
มาเบเบโต้ ไม่ถึงนะแม่
It's been intercepted, and that will come to nothing.
เสียดายเสียดายมาที่เบเบโต้
On it.
ล้นล้นแต่กดส่งไปแล้วนะครับผมมา
Mbappe.
ห่างเยอะเลยทีนี้
Played out to the right.
เบเบโต้อยู่ไหนฝากเบเป้ฮะ มาให้เจราร์ดมาเบเบโต้ไม่ถึงนะครับผม
He's had that put on a plate.
ดักได้ไหม มาติ โด
And they've been caught out here.
โด ถึงเบเบโต้ล็อกนิดหน่อย มุมไม่ดีอีกแล้วนะครับผม แต่ยังได้อยู่ฮะ เบเบโต้เบเบโต้ วนบัง ตายเลยครับผม
It's a very good battle there.
ถ้าเรื่องบังแล้วก็วนเนี่ย ไม่ไหวนะฮะ
Terrific to watch.
ไม่ไหว ไหนเมื่อกี้สารล็อกหลบได้แล้วนะ แต่จังหวะยิงมันไม่ค่อยดีนะมาเอาใหม่นะครับผม
Davis.
โอกาสค่อนข้างเยอะเอาโล่งๆอย่างนี้
Cristiano Ronaldo. He's played it through.
โล่งๆอย่างนี้ มุมอย่างนี้ ลองปั่นอีกที
Shot a goal!
โอ้โห
And that would have done it.
ถ้าเรื่องปั่นไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ นะ
Well, that ought to have wrapped it up, Peter.
ปั่นไม่ดีเลยแหละ
We may well regret that.
<laughs> ปั่นไม่ดีเลยแหละคือปั่นสองรอบจะได้หนึ่ง แล้วลูกเมื่อกี้น่าจะเข้านะแต่ มันออกกรอบอะคือมันไม่ค่อยโค้งเนี่ยอาจจะจบสกอร์ไม่คมแล้วก็ไม่โค้งด้วย ต้องยิงเต็มข้อเท่านั้นนะผมว่าถึงจะคมนะมาเอาใหม่นะครับผมเบเบโต้โอกาสเยอะมากเกมนี้นะ
Alexander Arnold.
โอเคผมจบ
So that's it.
เกมนะฮะ
It is all over.
แม่โอกาสเยอะ
Manager heads down the tunnel, swaying with satisfaction.
นะครับผมแต่ถ้าเรื่องปั่นโค้งเนี่ยไม่ค่อยดี
Team have carried out his instructions to the word.
นะปั่น โค้งไม่ดีคน นี้นะแต่ยิงเต็มข้อเนี่ยถือว่าได้ผล
Win.
นะโอ เคเบเบโต้นะครับผมได้ไป
Draw without you, what are you thinking? Well, we approached this with a very definite game plan, and I think to a large extent we were true to that.
ยิงสอง แอสซิสต์หนึ่ง นะฮะโอเค เรามาดูไฮไล ท์นะครับผม
And
อันนี้เป็นลูกแรกนะเป็นการแอสซิสต์ของเอ็มบัปเป้
give the manager a big pat on the back.
นะ บล็อกมาอย่างนี้ แล้วก็
So that's it for today.
ยิงเรียบร้อยไม่ยากลูกนี้
Thank you, Jim. And good afternoon all.
ไม่ยากแต่หาช่องดีนะถือว่าเล่นในกรอบประมาณเนี้ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับผมดูวิ่งเดี๋ยวโอ้โหไปแล้วฮะแล้วก็ล็อกออกแล้วก็ยิงเรียบร้อยไม่ทันแน่นอน นะฮะแล้วก็ลูกนี้โดนยิงไม่นับ <laughs> ลูกนี้โดนยิงนะ แล้วก็ลูกแอสซิสต์นะครับผมนะเทคแม่เป๊ะแล้วก็ยิงไปเรียบร้อยนะลูกนี้ นะฮะไทยมาค่อนข้างสวยเหมือนกันนะนะดูดิค่อนข้างสวยปเป้ก็ไม่น่าพลาดนะครับผม แล้วก็ลูกสุดท้ายลูกนี้นะยกมาไปยกมาแล้วก็ใส่เต็มข้อลูกนี้ยิงโอ้โหยิงด้วยซ้ายนะคือเป็นนักนักเตะที่เล่นได้ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวานะครับผมโอเค เกมแรกจบไปค่อนข้างโหดเลยว่ะ <laughs> พอใจสุดๆนะฮะพอใจสุดๆโอเคเรามาต่อเกมที่สองกันนะไปโอเคเกม ที่สองสำหรับเบเบโต
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
นะฮะค่อนข้าง โหดเลยนะ เอาจริงค่าพลังน้อยก็จริงแต่ตำนานส่วนใหญ่อะแม่งเข้ามือกันทุกคนเลย
There is uh, barely a cloud evident.
นะลองเล่นกันดูถ้าไม่เชื่อนะ จริงตำนานส่วนใหญ่
The bride and his wife have gone to great lengths to be here for
เข้ามือมากอะ นะ เป็นนักเตะที่ค่อนข้างเล่นง่าย นะ ครับผม
a match of great consequence and massive interest in these parts.
มาถึงค่า พลังจะน้อยแต่ เรื่อง ความยิงเรื่องแบบ คือมันโดยรวมแล้วมันดีว่ะ
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
นะ สองสั้นก็โอเค นะ เนี่ย ก็หลุดมาได้เหมือน กัน นะปะเป้ก็ใส่ก้อยดีดเรียบร้อยครับผมโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำนะแอสซิสต์ไปหนึ่งเกมนี้นะครับผมนะสองสั้นเหมือนจะไม่ดีแต่หลุดไป
But tries a shot!
<laughs> ก็คือก็คือดีอะนะครับผมนะก็คือดีแหละโหดเกินค่าพลังอีกแล้วนะ มา มาที่เบเบโตอีกครั้งฝากเอ็มบัปเป้ครับผมฝากอีกทีแล้วก็ <laughs> แทงลูกนี้ถึงด้วยแล้วก็ก็ยิงเลยละกันเรียบร้อยครับผมโอ้โหแอสซิสต์ลูกที่สองนะแอสซิสต์ลูกที่สองเหมือนไม่มีอะไรแต่มันไปได้อะนะโอ้โหไม่ธรรมดาว่ะนะคู่นี้ก็เหมาะนะเอ็มบัปเป้กับเบเบโต้นะยืนหน้าคู่นะครับผมผมจะยืนหน้าเป้านะฮะ
Into the middle.
เบเบโต้ครับผมฝากเจอราร์ดมาที่คริสเตียโน
Gerrard. And here's Cristiano Ronaldo.
มาให้เบเบโต้ฝากเจอราร์ดก่อนไม่ถึงแม่ ยังไม่ได้เลยลูกนี้โอ้โห
Bebeto gets on the end of it.
ถ้าบอลถึงตัวแล้วมีคน ตามแบบตามมาไล่อย่างเงี้ยคืออาจจะเสียบอลง่ายนะครับผม
Hit long and direct. Bebeto really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
แต่ถ้าเรื่องยิงเรื่องส่งเนี่ยต้องยกให้เลยว่ะ นะดีค่อน ข้างดี มาลุยกันต่อนะ มาที่เอ็มบัปเป้ครับผม
Gerrard tries to get it forward quickly.
ฝากเบเบโต้ ฮะ เปเป้ก็ไม่ได้ส่งบอลดีสักเท่าไหร่
And it's Cristiano Ronaldo.
นะแล้วก็แทงไปเลยลูกนี้มาความเร็วไม่มีนะ ครับผมแต่เลี้ยงไปได้
Bebeto looking to get on the end of this.
ล็อกเข้าใน วนวนวนมาได้
Oh, that is lovely footwork.
มาแล้วก็ลองเปิดดูลูกนี้
Bebeto. Cross from Bebeto.
นะแล้วก็เบคแฮมต้องซ้ำแล้วนะครับผม ยังไม่เข้าอะแม่ โอเคผมจบเกมครึ่งแรก ของเกมที่สองค่อนข้างมันเลยอ่ะ
First half to close. Oh, really
นะค่อน ข้างเดือดเลยเบเบโต้นะผม
football. Three goals and just one separating them.
เล่นได้ค่อนข้างดีนะฮะ ค่าพลังน้อยก็จริงแต่ค่อนข้างที่จะเข้ามือก็
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
ทำให้เล่น ง่ายนะครับผมโอเค
I mean,
เราไป ต่อเกมครึ่งหลังของเกมที่สอง
from what we've seen
กันนะไป
so far, both sides have provided ample evidence that
นะฮะเบ เบโต้นะครับผมใครเปิดได้
they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
ก็ ก็ลองเล่นกันดูนะ นะค่าพลังไม่เยอะหรอก แต่ค่อนข้างที่จะเข้ามือ
that the next one
นะ จับยืนหน้าคู่เหมาะสุด
will be pretty crucial.
มา
So it's going to be interesting. Easily change hands in, in the second.
เบคแฮม ครับผม ฝากเอ็มบัปเป้ก่อนฮะ
Uh, if you like your football unpredictable,
ไปปาดกลับมาที่เบเบโต้
I think you're at the right match.
เบเบโต้ไปที่เบคแฮมเบคแฮม แทงไปเลยลูกนี้เอ็มบัปเป้มาแล้ว
Very little in it. The score at half-time is two goals to one.
ฮะมีเบเบโต้อยู่ ตรงกลางตรงกลางลองลองเปิด สั้นๆได้ไหม
And the game has already resumed here.
ไม่ได้นะครับผมกดไม่ติด ฮะ
No changes at half-time that we're aware of.
มา ยังได้อยู่ลูกโหม่งไม่เท่าไหร่เราต้องเล่นสั้นนะครับผม เราต้องเล่น สั้นๆอย่างนี้เอาล้น
Beckham, the short one.
เสียเฉยเลยนะฮะ
And deserved to.
มาที่โรนลโดฮะตัวปาดมาที่เบเบโต ตัวกระ
This has become one superb game.
ชากมาได้ไหม ได้ไหม
Bebeto has been caught there, it's a foul.
ล้ำหน้าหรือเปล่า เหมือนจะได้ฟาวล์ด้วยนะลูกนี้แม่ถ้ากระชากเข้าหน่อยได้น่าจะได้ยิง นะฮะโอเค มา มาฟรีคิกเห
Well,
รอ
he has great set-piece prowess.
เบเบโต้แปดเจ็ดนะเอ้ยแปดห้านะ
I think you know what's coming, but stopping it,
แปดห้าก็ ถือว่าต้องลองว่ะนะแปดห้าก็น่าลองนะถ้าลากดีก็มีสิทธิ์เข้าเหมือน
another matter.
กัน
Shaping up to have a crack from here.
นะฮะแบบนี้โอ้โหเหมือนจะ ทรงสวยเรียบร้อยโอ้โห มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ
As smooth as it gets.
ถ้าลาก ดีก็มีสิทธิ์เข้าเหมือนกันมา
And they're back in front.
ยิงหนึ่ง แอสซิสต์ไปสองเบเบโต้นะฮะ
And he's... Well,
มาที่โดครับผม
there's resilience for you, Peter.
เบเบโต้คนเดิมฝาก ให้เอ็มบัปเป้
As a side, they never lost focus despite the setback.
ไปแทงลูกนี้หลุดไปแล้วเข้าซ้าย
And this is thoroughly merited.
มุมยิง ได้นะ
For me, now they can
นะเอายังได้บอลอยู่ไหมเสียเสีย
go one better, possibly.
เสียดายฮะมายังได้อยู่ยังได้อยู่ถือว่ายังเอาบอลกลับมาได้มาที่เอ็มบัปเป้ถึงแทงเบเบโต้ยิง
Cristiano Ronaldo. Now surely. Bebeto!
นะติดเซฟติดบล็อกนะ
He has kept it out.
ครับผมแต่เล่นมันนะ
What great reactions.
นะเล่นได้ค่อนข้างมันเลยแบบเบเบโต้นะจะเปิดเข้าไปเลยแล้วกันไม่รู้ว่าจะได้โมงหรือเปล่านะฮะมันไม่ใช่สายโมงอะดิ
Stepping over it. Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored.
มาที่คิมมิกครับผม คิมมิกมาที่
You can easily lose focus and then bang, you're pegged back.
เบค เฮม วนวนวนมาได้ก่อนมา มาเบเบโต้อยู่ไหน ไม่เห็นตอนนี้นะผมน่าจะอยู่ฝั่งนี้
Beautifully done. Kimmich,
มาที่เจราร์ด ฮะ
and it's Gerrard.
มาเบเบโต้
Now it's Bebeto.
เบโต้ฝากแล้วก็เอาไปคืนลูก นี้
He's had that put on the plate.
ยิงได้ไหม มามุมได้ล็อกโอ้โหไปไม่ได้จริงอะ
Nicely controlled.
แล้วก็เดวิดไทยลูกนี้หลุดไปแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหจับสบายแล้วก็
It's anyone's ball.
ไม่ได้ซ้ำ ด้วยนะ มาทีโดฮะตัวปาดมาคิมมิกมาทีมาเป้ไปฝากแล้วก็ฝากอีกทีแล้วก็แทงมาเลยลองยิงไกลดูโอ้
Cristiano Mbappe. Bebeto. Bebeto.
โห
Goes for it!
เสียดายอะแหม ทรงดีมากนะ
Well, he should have done better, and he knows it.
ครับผม ยิงไกลได้โอ้โห
Bebeto weighed up the options
นิดเดียวเท่านั้นเฉียดเสาไปนิดนึง
and picked the wrong one.
นะฮะ ทีมเปเป้ครับผมคนเดิมคู่เดิมฮะเบเบโต้เปเป้ค่อนข้างดีคู่นี้แล้วก็โอ้โหโอกาสว่างอย่างนี้ยิงไปไปเรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมเอาจนได้นะโอ้โห
Kimmich. Bebeto. Can he capitalise? And the shot! Player who we expect to come to the fore at crucial, crucial moments.
คู่นี้ค่อนข้าง ดีนะ นะคู่นี้ค่อน ข้างดี
Doing it, however, is another matter.
มาเบเบ โต้ฮะ โหดชิบหาย
His influence just grows and grows.
นะ ค่อนข้างดีเลยมา โอ เคผมจบเกมที่
So that's it.
สองนะ
It is all over.
เกมนี้เล่นได้ค่อนข้างดี
What a game.
มากแล้วก็
Wonderful stuff and the right result.
ยิง กันเยอะ มากๆเยอะแบบ
Neither side really deserved to lose.
โอ้โห ห้าห้าคิดดูดิ
Summarise what we've seen today then, Jim.
นะมา ใครได้ไปเกม
Well, this looked the most likely outcome, but we've had a, a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
นี้เป็นเอ็มบัปเป้ นะผมแปดจุดห้า นะยิงสาม assist หนึ่งแล้วก็ เบเบโต้ ยิงสอง assist อีกหนึ่งแล้วก็ฟรีคิกได้อีกหนึ่งนะฮะโอเค
Very much, Jim, for joining me.
โคตร โหดว่ะ
That brings us to the end of our coverage.
โคตรโหดมาดูไฮไลท์กันดี กว่า
So from us both,
นะอันนี้เป็น ลูก ของ
a very good evening.
อ่าเบเบโต้เป็นคน assist นะไทยไมเปเป้มุมอย่างนี้แล้วก็ไซก้อยดีดเข้าไปเรียบร้อยนะฮะค่อนข้างโหดเลยค่อนข้างโหดเลยนะฮะดูดิแล้วก็แทงไปค่อนข้างสวยนะเหมือนจะล้นไปแล้วแต่มันได้ไงนะแล้วก็มาดีดไซก้อยตรงนี้เรียบร้อยนะฮะโอเคโอเคแล้วก็มีลูกไหนอีกอันนี้เปเป้ยังไงเอ่ยเอาลูกนี้อ๋ออันนี้ยิงเข้านะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวกับเบเบโต้นะแล้วก็มีลูกไหนอีกกว่าที่ได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ลูกนี้ผมเอ็มบัปเป้ assist ให้เบเบโต้ยิงมุมค่อนข้างโล่งแล้วก็ใส่ไฮไลท์มีแค่สองนะครับผมนะไฮไลท์มีแค่สองเท่านั้นนะหายไปไหนหมดยิงได้ตั้งเยอะนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าค่อนข้างโหดเลยทีเดียวสำหรับเบเบโต้นะครับผมเป็นตำนานที่เล่นง่ายนะเล่นง่ายค่าพลังน้อยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.